ผลของการกระทำของคุณจะนำไปสู่เรื่องใด มาดูกันนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ผลของการกระทำของคุณ คุณทำสิ่งใดไว้จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าจะได้รับสิ่งไหนกันนะคะ สำหรับคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญนะคะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานห้าใบนะคะ มาดูกันว่าผลจากการกระทำของคุณ คุณจะได้รับสิ่งใดตอบแทนนะคะ ใบแรกเลยค่ะ อู้ สามดาบ สามดาบก็คือความเสียใจนะคะ ความทุกข์ความเจ็บปวดใจ อ่ะ มาดูสิ ทำไมถึงขึ้นมาสามดาบอย่างนั้นล่ะ ผลของการกระทำนะคะ The High Priestess แต่แล้วความเสียใจความเจ็บปวดนั้น คุณได้เข้าใจนะคะ ตัวคุณเข้าใจในบทบาทของความเจ็บปวด ว่าหากคุณทำไม่ดี คุณก็จะได้ผลตอบแทนสิ่งนั้น หากคุณทำดี High Priestess นักบวชหญิงนะคะ ราชินีพระจันทร์ หากทำสิ่งดี คุณก็จะได้รับสิ่งดี The Star เห็นไหมคะ คนเราหากทำสิ่งใดลงไป คุณต้องได้รับผลของการกระทำนั้น คนเราหากเป็นคนดีแล้ว สามารถเปลี่ยนเป็นคนเลวร้ายได้ไหม เปลี่ยนได้ แม้กระทั่งคนเลวสามารถเปลี่ยนเป็นคนดีได้ไหม เปลี่ยนได้ มันขึ้นอยู่กับจิตใจของเรา ว่าเราอยากทำสิ่งไหน แล้วมันก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ แปดดาบนะคะ ความรู้สึกของคุณ ความคิดของคุณ นี่แหละค่ะ ทำสิ่งที่เสียใจก็ทำได้ ก็ได้รับผลของความเสียใจ ถ้าทำสิ่งที่ทำให้สบายใจ คุณก็จะมีความสดใสเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ เห็นไหมคะ อะไรที่ทำให้ตัวเองแบบไม่รู้สึกลำบากใจ ตัวเองก็จะได้ความสุขกลับมานะคะ หากเราเป็นโจรเราไปขโมยอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกภายในมันจะเป็นยังไงคะ มันจะรู้สึกเสียใจไหม แต่ถ้าเราไปทำบุญถวายของหรือว่าแบบแจกของเด็กอะไรเงี้ย ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงเงี้ยค่ะ นั่นคือผลจากการกระทำนะคะ ไพ่สามเหรียญนะคะ บอกถึงเมื่อคุณทำสิ่งใดลงไปผลของการกระทำก็คือคุณเคยช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งตอบแทนอาจจะเป็นจักรวาลหรือผู้อื่นก็ตอบแทนช่วยเหลือคุณกลับมาเช่นกันนะคะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามและพลังงานดีๆดูบวกๆไปนะคะ